เปิดค่าตัวสุพรรณทองสงหลังทีมเจลีกเล็งคว้าตัว และมีการเปิดเผยจากฝั่งเอเย่นต์ว่าสุพรรณทองสงปากหลังระดับดีกรีทีมชาติไทยกำลังได้รับความสนใจจากทีมในเจลีกญี่ปุ่น คาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอในช่วงตลาดรอบสองเดือนกรกฎาคมนี้ ล่าสุดทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บตลาดกลางนักเตะชื่อดังของโลกอัปเดตค่าตัวล่าสุดของสุพรรณทองสงหลังได้รับความสนใจจากทีมเจลีกญี่ปุ่น ปรากฏว่าปากหลังทีมชาติวัย ยี่สิบหก ปีปัจจุบันมีค่าตัวอยู่ที่ สองแสน ยูโรหรือ เจ็ดล้านสามแสน บาทซึ่งมูลค่าดังกล่าวพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวจากปี สองพันสิบแปด ที่มีมูลค่าเพียง หนึ่งแสน ยูโรเท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงศักยภาพของปากหลังรายนี้ว่ามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งล่าสุดเขาลุ้นเป็นปากหลังตัวกลางทีมชาติไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเจลีกญี่ปุ่นสำหรับดีลของสุพรรณทองสงกับทีมในเจลีกมีอดีตปากหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่เคยค้าแข้งในไทยกับเมืองทองอย่างนาโออากิอาโอยาม่าเป็นผู้แนะนำและให้ข้อมูลตลาดรอบสองเจลีกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คาดว่าจะได้ข้อสรุป หลังจากทางเอเย่นต์ได้ออกมาเปิดเผยว่าคอนซาโดเรซัปโปโลซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจชนาธิปสงกสินมีความสนใจที่จะคว้าตัวเหงียนกวงไห่แนวรุกซุปตาทีมชาติเวียดนามไปร่วมทีมโดยเขาเคยปฏิเสธการย้ายไปที่นั่นมาแล้วและครั้งนี้ทีมเตรียมจะยื่นข้อเสนออีกเป็นครั้งที่สองล่าสุดฮานอย เอฟ ซี ต้นสังกัดปัจจุบันของเหงียนกวงไห่ได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวว่าสโมสรยังไม่ได้รับข้อเสนอการซื้อตัวแต่ยืนยันว่าตัวนักเตะมีความต้องการที่จะย้ายออกไปค้าแข้งที่ต่างประเทศอยู่แล้วอย่างไรก็ตามสถานีต่อไปของเหงียนกวงไห่แข้งซุปตาทีมชาติเวียดนามวัย ยี่สิบสาม ปีจะตัดสินใจไปหาความท้าทายครั้งใหม่ที่เจลีกหรือจะไปวาดลวดลายที่ลาลิก้าสเปนต้องรอติดตามกันเปิดโฉมแบ็กซ้ายใหม่ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสตัวแทนของดวนวันเฮาปัจจุบันตำแหน่งแบ็กซ้ายทีมชาติเวียดนามมีดวนวันเฮาแบ็กซ้ายระดับซูเปอร์สตาร์ที่เคยผ่านการค้าแข้งยุโรปกับฮีเรนวินมาแล้วเป็นตัวหลักในตำแหน่งนี้ของทีมชาติล่าสุดไม่รู้ว่าปาร์คฮังซอจะมีการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งนี้หรือไม่อย่างไรโดยปาร์คฮังซอเดินหน้าทาบทามเจสันเพเดนแบ็กซ้ายลูกครึ่งดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาเสริมแกร่งลุยคัดบอลโลกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับเจสันเพนเดนแข่งแบ็กซ้ายลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ เป็นเด็กสร้างของสโมสรโซโชทีมดังแห่งลีกฝรั่งเศสลงสนามไปแล้ว หกสิบเก้า นัดก่อนจะย้ายสู่ทีมดังในศึกเมเจอร์ลีกร่วมกับนิวยอร์กเรดบูลในปี สองพันยี่สิบ โดยลงสนามไปแล้ว ยี่สิบ นัดส่วนในนามทีมชาติเขาถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก สิบแปด และล่าสุดปาร์คฮังซอเดินหน้าทาบทามเข้าสู่ทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ทั้งนี้กุนซือชาวเกาหลีใต้มีเป้าหมายสำคัญพาเวียดนามคว้าแชมป์กลุ่ม จี ทะลุเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกให้ได้ โอมาอับดุลรามานเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่แล้ว หลังจากโอมาอับดุลรามานดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมเอเชียได้แยกทางกับสโมสรอัลจาเซล่าทีมดังแห่งลีก ยู เอ อี ล่าสุดจอมทัพทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วัย ยี่สิบเก้า ได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย ด้วยการเปิดตัวย้ายไปร่วมสโมสรทีมอัลอาลีทีมแชมป์โปรลีก ยู เอ อี อย่างเป็นทางการ ซึ่งการเปิดตัวร่วมทีมอัลอาลีของโอมาอับดุลรามานครั้งนี้ส่งผลให้เขายังค้าแข้งในดินแดนอาหรับเช่นเดิมต่อไป ยังไม่มีโอกาสที่จะย้ายไปหาความท้าทายในต่างแดนสักที สองแข้งไทยติดโผโหวตฟีเจอร์เกมเพชร สองพันยี่สิบเอ็ด สารัชอยู่เย็นกองกลางบีจีปทุมยูไนเต็ดและสุพนัทเหมือนตากองหน้าดาวรุ่งของบุรีรัมย์เป็นสองผู้เล่นไทยที่ถูกนำไปเป็นฟีเจอร์ในเกม eSport เพชร สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรก นี่เป็นการโหวตจากแฟนบอลทั่วโลกโดยเรื่องนักเตะเอเชียเข้ามาเป็นฟีเจอร์มีทั้งหมด แปด คนคือซงเฮอร์มินซุปตาทีมชาติเกาหลีใต้จากท็อตแนมฮอสเปอร์ ซาดาอัสมูนกองหน้าทีมชาติของเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ทาคุมิมินามิโนะแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลที่เพิ่งถูกปล่อยให้กับเซาท์แฮมป์ตันยืมตัว นอกจากนี้ยังมีทาเคฟุสะคุโบะดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นจากเคตาเฟ่อูเล่ยกองหน้าทีมชาติจีนจากเอสปันยอนทาเคฮิโร่โทมิยาสุ กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นของโบโลญญา ขณะเดียวกันสารัชอยู่เย็นค่าพลังรวม แปดสิบแปด จากเดิมเพิ่มไปถึง เก้า โดยมีจุดเด่นอยู่ที่การตัดเกมและจ่ายบอล ส่วนสุพนัทเหมือนตาค่าพลังรวม เก้าสิบสาม เพิ่มขึ้นจากเดิม แปด มีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วและจบสกอร์ โดยสามารถเปิดได้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นฤบดินทร์ในวันที่ปอกแขนกัปตันทำให้เขาเติบโตขึ้นเต็มภาคภูมิ ยอมรับตามตรงว่าผมตั้งคำถามกับใจตัวเองพอสมควรเมื่อครั้งเห็นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกในศึกฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะสมุทรสงคราม เอฟ ซี ขาดลอย เก้าศูนย์ ในใจครุ่นคิดคงเป็นเพราะเกมดังกล่าวบุรีรัมย์เจอทีมห่างชั้นทำให้พักผู้เล่นคนสำคัญมากมายโอกาสนี้จึงตกเป็นของเจ้าต้นพร้อมกับคิดว่านัดต่อๆไปปลอกแขนกัปตันอันทรงคุณค่าคงจะตกไปอยู่กับรุ่นใหญ่ในทีมที่มีวุฒิภาวะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูมากประสบการณ์หรือแม้กระทั่งจักรพันธ์แก้วพรหมกองข้างเชิงสูงที่กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง แต่และความคาดเดาก็ผิดคาดเมื่อนัดต่อๆมาคนที่เดินนำลูกทีมลงสนามในทุกนัดหลังจากนั้นเป็นชายหนุ่มที่ชื่อนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมแม้จะมีเสียงจากแฟนบอลที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเห็นต่างได้แต่หากวิเคราะห์ให้ลึกลงไปจากการที่บุรีรัมย์แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้นำคนใหม่คงเชื่อมั่นในตัวแบ็คขวารายนี้ หากมองในแง่ดีการที่นฤบดินทร์อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ทำให้เขารับรู้ถึงปรัชญาการต่อสู้ของบุรีรัมย์เป็นอย่างดี หากถ้าให้ชูมือเห็นด้วยกับการที่เขาเป็นกัปตันทีม ผมคงมองไปถึงเรื่อง character ในสนามเป็นอันดับแรก ต้นเป็นนักเตะที่สู้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มุ่งมั่นในทุกจังหวะที่ต้องลงเล่นทั้งเกมรับไล่แย่งบอลหรือตามประกบหรือบล็อกจังหวะสำคัญที่เขาทำได้ดีเสมอ ส่วนเกมรุกก็พยายามวิ่งขึ้นสุดลงสุดทำหน้าที่ของตัวเองผู้ช่วยเกมอย่างเต็มกำลัง และที่สำคัญหากเกิดจังหวะปัญหาที่ต้องขอคำชี้แจงจากผู้ตัดสิน เราจะเห็นเจ้าต้นปรี่เข้าไปถามเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำเพื่อขอคำอธิบาย ซึ่ง character แบบนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมแล้วด้วยซ้ำ แต่ก็ยังมีแฟนบอลบุรีรัมย์หลายคนไม่เห็นด้วยหากมองถึงเรื่องอายุที่ยังน้อยเพียง ยี่สิบหก ปีในการเป็นผู้นำทีมใหญ่ บางคนบอกว่าเขาใจร้อนและยังไม่มีประสบการณ์เพราะหากมองย้อนกลับไปในอดีตกัปตันบุรีรัมย์แต่ละคนเป็นพวกเก๋าประสบการณ์ไล่ตั้งแต่อภิเชษฐ์พุทธตาลรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคหรือสุชาวนุชนุ่ม แต่ผมกลับมองว่าถ้าคุณเหมาะสมอายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข ขอหยิบยกเกมที่บุรีรัมย์เฉือนชนะจุดโทษการท่าเรือในศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เพราะวันนั้นได้อยู่ในสนามมีหลายจังหวะที่ประสาทสายฟ้าป้อแป้หลังพิงฝาแต่กัปตันต้นพยายามกระตุ้นลูกทีมแทบทุกจังหวะทั้งตะโกนวิ่งไปตบหลังให้สู้และปรบมือให้กำลังใจลูกทีมเป็นสิ่งที่เราเห็นได้จากเขา ยิ่งตอนจังหวะพลาดจุดโทษของจักริดลาภตระกูลผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามากัปตันทีมรีบวิ่งเข้ามาให้กำลังใจทันทีซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้สร้างแต่มันเป็น ดี เอ็น เอ ในความเป็นผู้นำของเขาที่มาเริ่มถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนผมคิดว่าเนวินชิดชอบประธานสโมสรคงชอบใจที่กัปตันคนใหม่มีความเป็นผู้นำสูงแม้อายุอย่างน้อยก็ตาม ผมชอบคำพูดของเขาที่เคยพูดว่า ในเกมกีฬาคงไม่มีใครชนะได้ตลอดกาลมันต้องมีวันที่เราล้มเราแพ้แต่ถ้าเราเรียนรู้ไม่ยอมแพ้ เรียนรู้ว่าสู้ยังไงก็จะเป็นโอกาสของผู้ชนะในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะในสนามแข่งหรือในชีวิตจริง ซึ่งท่อนนี้ผมยอมรับว่ามันส่งสัญญาณความเป็นผู้นำของเขาอย่างชัดเจนและนับจากวินาทีนี้บุรีรัมย์ภายใต้ผู้นำอย่างนฤบดินทร์พร้อมกลับมาทวงคืนความสำเร็จแล้ว